สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีเล่นเพลงเงือกทองนะครับ ของเสือสองเลนะครับ เพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ C นะครับ ลักษณะการเล่นก็จะเล่นเป็นกีตาร์โปร่งตัวเดียวนะครับ แล้วก็เล่น picking นะครับเกา แล้วก็มีเมโลดี้เข้ามานะครับ ก็จะยากนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่หัดเล่นแรกๆนะครับ แต่ถ้าฝึก แล้วก็ดูคลิปผมไปเป็นแนวทางก็น่าจะเล่นได้นะครับผม โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากคอร์ด A minor เลยนะครับ ผมจะเล่นที่มือขวาผมจะเล่นที่เบสเปล่าสายที่5นะครับ แล้วก็เล่นที่สายที่3ตัวนี้ สายที่2ตัวนี้ นะก็จะได้เสียงแบบนี้ ดึงดึงแล้วก็จังหวะที่2ก็จะเล่นนิ้วก้อยนะครับ เอานิ้วก้อยเข้ามาช่วยสายที่2นะครับ ช่องที่3ยังอยู่ในคอร์ด A minor อยู่ครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเข้าคอร์ด F sharp major 7 ครับ F sharp major 7 ก็จะเล่นจาก A minor ตรงนี้ก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนเฉพาะนิ้วกลางกับนิ้วนี้ครับ นิ้วชี้จะจับที่สายที่2ช่องที่1นางจับสายที่มือซ้ายนะครับ จับที่สายที่3ช่องที่2นิ้วนางจับที่สายที่4นะครับ ช่องที่3อย่างนี้ครับ พร้อมโน้ตตัวนี้นะครับ เล่นตัวสายเปล่าสายที่1เนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ มือขวาก็จะเล่นที่สายที่เบสที่สายตัวนี้นะครับ สายที่4ช่องที่3ตรงนี้นะครับ พร้อมกับเกาตั้งแต่สายที่4 3 2 1ลงไป เน้นสายที่1นะครับสายเปล่าสายที่1ดึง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 นะครับ แล้วก็ดึงดึงตรงนี้ก็คือสายที่ 3นะครับ ช่องที่2สายที่2ช่องที่1แล้วก็สายเปล่าสายที่1ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมโลดี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ อันนี้ก็คือสายที่2นะครับ ช่องที่3พอเล่นโน้ตตัวที่สายที่2ช่องที่3เสร็จ เล่นเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้ามาที่คอร์ด เข้ามาที่เบสคอร์ด G ครับเราจะเล่น ตรงนี้นะครับเอานิ้วก้อยมือซ้ายกดที่สายที่6ช่องที่3นะ แล้วก็เกาไปที่ สายที่มือขวาครับสายที่4 4 3 2นะครับก็เรียงไปเลยนะครับมือขวา เอาใหม่นะครับ ต่อด้วย เมโลดี้ตัวนี้ครับ สายเปล่าสายที่2แล้วก็สายที่2ช่องที่1กับช่องที่3ดีด ตึงตึง อันนี้ก็คือนิ้วก้อยนะครับสายที่2ช่องที่3ครั้ง2ครั้งนะ ตึงตึง ต่อจากนี้ก็จะเล่น เบสนะครับสายเปล่าสายที่6นะครับแล้วก็เกาลงมาที่สายที่6สายที่4 3นะครับ อย่างนี้ครับ ต่อด้วย โน้ตตัวนี้นะครับ สายเปล่าสายที่2แล้วก็ สายที่2ช่องที่1กับ3กลับมาที่คอร์ด A minor ครับ แล้วก็เข้าคอร์ด A minor แล้วก็เกาครับ เกาไปที่สายที่5 5 4 3 2 1ครับ5 4 3 2นะครับ อันนี้ก็คือจบแล้วชุดหนึ่งต่อจากนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับแต่จังหวะแรกเราจะเล่น ผมจะเล่นดีดลงไปทั้งหมดครับ ดีดลงไปที่คอร์ด A minor พอดีนะครับเพราะเราจะเข้าที่คอร์ด F sharp major นะครับเราก็จะเข้าคอร์ด A minor ก่อน ตึงแล้วก็มาเล่นโน้ตตัวนี้เหมือนเดิมครับ เข้าคอร์ด F sharp major 7แล้วก็เกาไปที่ เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับสาย3แล้วก็เข้ามาคอร์ด G แล้วก็เกา เล่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อด้วย อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนไปแล้วครับตึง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  ก็เริ่มจาก เกาไปที่ สายเปล่าสายที่6นะครับ แล้วก็ไล่ลงมา สาย3 2 1ครับใช้นิ้วก้อยนะครับ ระหว่างสาย2กับสายที่1นะครับช่องที่3หรือว่าจะใช้แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดครับ อย่างนี้ได้ครับ เดี๋ยวก็ปล่อยสายเปล่า ขึ้นมาเล่นสาย2ช่องที่3แล้วก็สายที่1ช่องที่สายที่2ช่องที่1แล้วก็เล่น เกานะครับเกาเป็นคอร์ด A major 7 เกาไปที่ สายที่5 5 4 3 2 2จะเล่น2ครั้งนะครับ ตึงตึงตึง นะครับ ไม่นะครับเดี๋ยวจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ใหม่นะครับ จะเล่นประมาณนี้นะครับมือซ้ายทีนี้เพื่อนๆลองมาดูมือขวากันนะครับ โอเคครับเรามาดูมือขวากันนะครับ จังหวะแรกนะครับเป็นคอร์ด A minor นะครับจับฟอร์มคอร์ดมือซ้ายนะครับ พร้อมด้วยจังหวะแรกก็จะเล่น มือขวาจะเล่นที่นิ้วโป้งนะครับสายที่5นะครับ สายเปล่าสายที่5สายเบสนะครับ พร้อมด้วย สาย3กับสาย2นะครับ ก็จะได้เสียงแบบนี้ นะครับ ดึงดึงอันนี้ก็คือ โน้ตสายที่2นะครับมือซ้ายสายที่2ช่องที่3แล้วก็มือขวาก็จะเล่นเกาที่สายที่2ครับมันก็จะได้เสียงแบบนี้ อันนี้ยังอยู่คอร์ด A minor อยู่นะครับ แล้วก็เข้ามาคอร์ด F sharp major ครับ จะได้เสียงแบบนี้ก็คือเราจะดีดที่มือขวาจะดีดที่ไล่ไปที่ตั้งแต่สายที่4 3 2 1 ลงไปนะครับ ก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็เกาต่อด้วยเมโลดี้ตัวนี้ เริ่มจากสายที่3 3 2 1อันนี้ก็คือโน้ตสายที่2นะครับสายที่2ช่องที่3นะครับ ค้างไว้ก่อนครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นเบสตัว สายที่6ช่องที่3แล้วก็เกาไปที่สายที่4 3 2ครับ4 4 3 2เอาใหม่นะครับ นะครับ ต่อด้วย เมโลดี้สายที่2ครับ สายที่2มือซ้ายจะเป็นสายที่2สายเปล่าสายที่2แล้วก็สายที่2ช่องที่1กับ3ตึงตึงตรงนี้ดีด2ครั้ง แล้วก็ขึ้นไปเล่นเบสสายเปล่าสายที่6แล้วก็เกาไปที่สายที่4 3 2ต่อด้วยเมโลดี้ อันนี้ก็คือสายที่2เล่นสายที่2ครับ อันนี้ก็มือขวานะครับ ผมจะ อาจจะเล่น นิ้วกลางกับนิ้วนางอาจจะไม่เหมือนกันครับแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดแล้วกันครับตรงนี้ ต่อด้วย ก็คือ เราจะเล่นเมโลดี้เสร็จแล้วเราค่อยเล่นเบสนะครับของคอร์ดครับ อย่างนี้นะครับ ดึงแล้วก็เข้ามาที่คอร์ด A minor ก็คือ สายเบสสายเปล่าสายที่5ตรงนี้ แล้วก็เกาไปที่สายที่ไล่ไปที่สายที่4 3 2 จังหวะต่อไปก็จะเล่น ดีดลวดลงไปนะครับอย่างนี้นะครับ กึ่ง อันนี้ก็โน้ตมือซ้ายโน้ตสายที่สองครับช่องที่3เข้าคอร์ด F sharp major 7 เน้นที่สายเปล่านะครับ สายเปล่าสายที่1ต่อด้วยเมโลดี้เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็เล่นที่สายที่3สายที่3ช่องที่2สายที่2ช่องที่1เป็นคอร์ด F sharp major เลยนะครับ แล้วก็สายเปล่าสายที่1แล้วก็ขึ้นมาเล่นที่สายที่2ช่องที่3อย่างนี้ แล้วก็ พอเล่นเมโลดี้เสร็จ ก็ขึ้นมาเล่นเบสนะครับ สายที่6ช่องที่3แล้วเกาไปด้วยนะครับก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับตอนแรก เล่นที่สายที่6สาย4 3 2ตรงนี้ เมโลดี้ที่สายเปล่าสายที่2 2สาย2ช่อง1สาย2ช่อง3แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเป็น เปลี่ยนเบสเป็นสายเปล่าสายที่6แล้วก็เกาลงไประหว่างสายที่3 2 1แล้วก็ เกาไปที่สายที่3สายเปล่าสายที่3สายที่2นิ้วก้อยสายที่2ช่องที่2ช่องที่3แล้วก็นิ้วก้อยสายที่1ช่องที่3ครับกดทาบลงไป แล้วก็ปะแล้วก็ปล่อยสายเปล่าสายหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายที่2สายที่2ช่องที่3อันนี้ สาย2สาย2ช่องที่1แล้วก็เข้าคอร์ด A minor นะครับ คอร์ด A minor จะเล่นจะเกาที่5 4 3 5 4 3 4 2 2 3ครับ5 4 3 4 2 2 3นะครับ เดี๋ยวจะเล่นช้าๆนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ฝึกกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ